ทุกคนเราเจอข้าวขาหมูโกยันแบบว่าอร่อยกรี๊ดมากมันเป็นข้าวหมูขาหมูที่แบบมีความเป็นหมูกรอบอยู่และอันเนี้ยอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะแล้วก็อันนี้โคตรอร่อยชาเย็นของเขาแบบว่าสมคำล่ำลือเพราะมีคนบอกว่าชาเย็นเจ้าเนี้ยน้ำจะอร่อยด้วยนะฮะร้านนี้ก็จะเป็นร้านโกยันไม่ไกลจากโฮสเทล Journey ที่เราเดินมาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรเองแต่ถ้าเกิดเราเดินเลยไปหน่อยเนี่ยก็จะเจอเจ๊สาวหมูกระทะเลี้ยวขวาก็จะเป็นเซ็นทรัลแต่ละร้านเนี่ยคือมีตำนานมาจากก๋วยจั๊บเยาวราชของของเป็นที่ยูทูบเบอร์เขาจะไปถ่ายทำนะฮะใช่ไหมก๋วยจั๊บเยาวราชคุณแม่ชื่อตีอ้วนเหรอฮะที่เยาวราชอะจ๊ะ
ตีอ้วนชวนหิวเข้าไปในรายการนั้นนะคะ
ตี ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออซอยเยาวราชสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
ซอยเยาวราชสิบเอ็ดค่ะ
นี่น้องจะอยู่ช่วยร้านนะฮะแล้วก็ อุ้ยดูสินี่เราทานอร่อยมากเดี๋ยวเล่ามาสิที่มาที่ไปทำไมหนูถึงได้มีส่วนร่วมในร้านอันภูมิใจโกยันตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วก็พี่กินแล้วพี่รู้สึกตายแล้วทำไมอร่อยจังเลยอ่ะอร่อยมากคือเราเรากินขาหมูมากี่ที่มันก็อร่อยเป็นคนละแบบไงแต่ที่นี่มันก็อร่อยแบบเฮ้ยพอยิ่งโดนเคี้ยวอะไรที่มันเป็นหมูกรอบเนาะมันยิ่งอร่อยเข้าไปอีกอ่ะแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะความเป็นพริกน้ำส้มอ่ะเอ๊ะทำไมไม่มีกระเทียมอ่ะเออพี่ลืมขอกระเทียม
กระเทียมมีนะแต่ว่า
ลืมขอกระเทียมเลยใช่ไม่เป็นไรขาหมูเนี่ยบางคนขาดกระเทียมไม่ได้เนาะเออมันเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันเนาะมันมันตัดกันดีอ่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงไหนเล่ามาสินี่ขาหมูยังไงทำอะไรอยู่
อันนี้หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบ
ก็ที่ร้านก็จะเป็นมี signature คือจะเป็นหมูกรอบค่ะจะทำทำเองทุกขั้นตอนค่ะ
อ๋อ อ๋อทำด้วยใจกับมือแบบมาแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่
วัตถุดิบแบบเนาะ
แล้วก็สูตรน้ำซุปอะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือแม่เนี่ยค่ะ
จ้ะ อ่า
ร้านเฮียตัวเท้าจะอยู่ที่เยาวราชซอยสิบเอ็ด
กวย เฮียตัวทอเยาวราชนั่นคุณแม่หรือคุณคุณพี่หนึ่ง
แม่แม่ของหนูเลยค่ะยังขายอยู่
อ๋อคุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะน่าอย่าบอกว่านี่คือตอนนี้ก็ยังแบบนี้อยู่
แม่ยังอยู่แม่ขายอยู่ที่เยาวราชใช่ยังอยู่ที่เยาวราชซอยสิบเอ็ด
แข็งแรงเห็นไหมแม้อยู่อยู่กับความสุขกับขายอะไรที่เรารักอ่ะเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อร่อยแล้วคนกินก็มีความสุขเป็นมงคลวิเลิศอ่ะ
แม่แม่เขาจะทำแต่เป็นก๋วยจั๊บแต่ว่าของหนูจะมีเพิ่มก็คือจะเป็นข้าวขาหมูเพิ่ม
โอ้ เลิศ อ่านั้นเน้นเน้นเน้นเอ่อเยาวราชนั่นจะเป็น
เป็นก๋วยจั๊บไงใช่ใช่อย่างเดียวเลยค่ะ
เน้นก๋วยจั๊บอย่างเดียวเลยเหรอคะ อ๋อเอกลักษณ์ไปเลยแต่พอมาตรงนี้ปั๊บหนูก็มาเพิ่มต่อยอด
ใช่ เพิ่มเป็นขาหมู
ทำไมอ่ะอ่าทำไม
ขาหมูนี่เดิมตอนแรกทำไม่เป็นค่ะตอนแรกก็ทำ
อ่ะถ่าย ไม่ต้องเขินพี่นะพี่เขินพี่เขิน <laughs> ถ้าคุยกับพี่
ค่ะทำตอนแรกก็ทำก็จะทำไม่เป็นแล้วก็ไปดูใน
อ่ะ
YouTube ด้วยแล้วก็ดูหลายๆที่อะค่ะแล้วก็มาชิมปรับปรุงสูตรเอาจนเป็นรสชาติที่ตัวเองชอบอะค่ะก็พอให้คนอื่นคนนู้นคนนี้ลองชิมดูเขาก็บอกว่าอร่อยก็เลยเอารสชาตินี้แหละค่ะเป็นที่ตั้งแล้วก็
อ่า อ่า
ทำขายเวลากินก็คือจะแบบมีความแบบว่ามันจะ
อ่าอ่าอ่า
หนังหนังหนังจะละลายเลยค่ะเคี้ยวแล้วก็จะละลายแต่เนื้อเนี่ยจะนุ่ม
อ่า เออเออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพูดออกมาเป็นพร่างพรูออกมานี่รู้เลยว่ารู้ว่าเรารู้อารมณ์ว่าเนี่ยเนี่ยคือของจริง
นุ่มใช่ใช่ ใช่
อร่อยจริงมาจากใจพูดออกมาจากรายละเอียดมันมีรายละเอียดในการพูดเห็นไหมแล้วเลิศนะอันนี้ต้องขอบคุณพื้นฐานก็มาจากคุณแม่ที่ปลูกฝังเรานี่นี่คือนี่คุณลูกใช่ไหมนั่นคุณแม่อ๋อโอเค
ค่ะ ใช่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 ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เนี่ยมาจากการปลูกฝังหล่อหลอมมาถึงได้เป็นไหมอันนี้
ใช่ก็เลยได้หัดทำอาหารส่วนเครื่องปรุงทุกอย่างเหมือนพริกน้ำส้มเนี่ยค่ะต้องเอามาปั่นเองปรุงเองทำเองค่ะอันนี้คือปรุงเครื่องทำอะไรเองทุกอย่าง
เนาะ เค็มอ๋อ อืม เนี่ยดูสิดูสะอาด ดูสะอาดดูน่ากินและเข้มข้น
น้ำของร้าน ที่น้ำน้ำน้ำเราเผ็ดมากเพราะว่าเราเอาพริกไทยมาปั่นเองบดเอง
อ๋อที่พริกไทยอ๋อ
พริกไทยคือซื้อซื้อไม่ได้
อ่า
เราจะต้องเอามาปั่นซื้อมาแล้วก็มาปั่นเองทำเองทุกอย่าง
อ๋อต้องต้องลงมือทำไม่ใช่แบบอยู่ๆไปซื้อพริกไทยมาแล้วก็มาเทใส่ไม่ใช่เลยนะฮะ
วัตถุดิบต้องทำเองทุกอย่าง ไม่ได้เลยค่ะอันนั้นไม่ได้ที่นี่จะ signature ในเรื่องของน้ำพริกไทยมันจะรสชาติเผ็ดร้อนแล้วก็จะมีความหอมของพริกไทยอะค่ะ
หนูคนใต้จริงๆเลยใช่ไหม
หนูหนูเป็นคนเยาวราชลูกเยาวราชแล้วก็แต่งงานมาอยู่กับเฮียที่นี่
อ๋อมีเชื้อใต้กันตรงนี้มาสานสัมพันธ์กันอ๋อความเป็นเยาวราชก็แซ่บอยู่แล้วเนาะพูดถึงเนาะฝีมงฝีมืออะไรไม่ต้องพูดถึงอยู่โดยเพราะคุณแม่เราก็เห็นอยู่เห็นไหมแล้วก็มากับคนใต้เขาไปอีกรสชาติของคนใต้อะโอ้โหมันก็อยู่แล
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จะเผ็ดร้อน้
วมันก็อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ที่ก็มีเชื้อใต้เราก็จะรู้เลยว่าคนใต้ทำอะไรก็อร่อยอร่อยไปหมด
ใช่ค่ะรับอะไรดี
รับอะไรดีจ้าน้องๆจ้าอันนี้คือถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาไปอย่างที่บอกเป็น Journey Hostel ทุกคน Journey Hostel นะฮะเดินมาโอ้ยมีความสุขมากเลยอ่ะเราได้เจอร้านอร่อยเยาวราชมาตรงนี้เลยเป็นร้านโกยันมีนะฮะมีจงมีโจ๊กมีกาแฟอาหารเช้าเลยนะฮะแต่ว่าติ่มซำตอนนี้อาจจะแบบว่าอ๋อเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะพักไปไหมไหมช่วงนี้ประมาณนี้แต่ว่าก็จะมาเน้นเน้นพวกเอ่อก๋วยจั๊บเยาวราชแทนข้าวขาหมูกรอบข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูมีความเป็นหมูกรอบผสมอยู่ด้วยนะเมื่อกี้ที่เราได้สั่งกินไปอ่ะนะฮะทุกคน เมื่อกี้น้องเขาพูดแบบพร่างพรูออกมาได้เห็นเลยว่าเป็นความตั้งใจนะฮะที่จะขายของแบบอร่อยอร่อยนะฮะนี่ รถผ่านตรงนี้นะฮะนี่จ้าโรงแรมใครจะมาพักโรงแรมแต่ถ้าเป็นแนวบูติกนะแนะนำจ้ะโฮสเทลนะครับเพราะตรงนั้นมันใกล้ตลาดไดมอนด์ด้วยไงแล้ววันนี้มันพฤหัสทุกพฤหัสจะมีตลาดคนเดินด้วยทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปในเมืองอีกนิดนึงนะความเป็นในเมืองเนี่ยบางทีตรงเนี้ยมันยังไม่เมืองสุดไงมันอีกนิดเดียวถึงจะเมืองอาจจะมีห้างใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะฮะแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดใครไปตรงนี้นะเลี้ยวเห็นไหมไฟแดงนี้เลยเนี่ยประมาณสิบกว่าเก้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นเจ๊อ้อยไม่ใช่เจ๊อ้อยสิเจ๊สาวหมูกระทะเมื่อวานไปกินมาอร่อยมากน้ำจิ้มโคตรอร่อยเห็นไหมคนใต้อีกแล้วจ้ะคนใต้อร่อยจะอยู่เยื้องๆกับโลตัสแต่ถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลพลาซ่าทุกคนเดี๋ยวเราไปกินหมูกรอบดีกว่าที่โต๊ะนะฮะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ จิ้มอย่างนี้จ้ะทุกคน นะฮะ อืม อืมอร่อยครับผม อืม กรอบนุ่มในคือเดียวกัน อืม อืม อร่อยจริง อืม อร่อยมาก อืม สุดยอด สุดยอดมาก อืม สุดยอด อืมทุกคน เดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อน อันนี้อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ อืม อืม อืมอร่อย ลองใส่พริกน้ำส้มดูไหม พริกน้ำส้มกิน อืม อืมน่าภูมิใจเนาะ ได้ทำอะไรที่เรารักแล้วก็อร่อยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกอะทุกคน <coughs> อันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ นะนี่คือร้านโกยันนะฮะแต่ชื่อว่าร้านกวยโกยันก๋วยจั๊บเยาวราชนะฮะมาที่นี่เอ่ยจ้ะที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ ตรงแยกเนี่ยเซ็นทรัลแยกไปหมูกระทะเจ๊สาวเนี่ยโลตัสเนี่ยไม่ไกลจาก โฮสเทลที่ชื่อว่า Journey ทุกคน <coughs> ตายแล้วอร่อยมากทุกคนอ่ะ อืม อืมเทเลย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเมมเต็มทุกคน ฝากด้วยนะครับ